สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านอูบมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานอูบมุงสมาร์ทฟาร์ม ที่มาและความสำคัญของโครงงานอูบมุงสมาร์ทฟาร์มคือ เนื่องจากชุมชนเราเป็นชุมชนเกษตรกร ซึ่งมีการเลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนมาก ในการเลี้ยงสัตว์ต้องให้น้ำ อาหาร เปิดปิดไฟ และเปิดปิดแอร์หรือพัดลมระบายอากาศ เมื่อเราไปทำธุระที่อื่น เราไม่สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้ เราจึงคิดระบบนี้ขึ้นมาชื่อระบบอูบมุงสมาร์ทฟาร์ม เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และอีกอย่าง ระบบทั้ง 3 ระบบของเราสามารถใช้ไฟฟ้าจริงได้ทั้ง 3 ระบบ วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานคือ 1. เพื่อศึกษาการเขียนโปรแกรม KidBright 2. เพื่อส่งค่าแสงและอุณหภูมิให้ผู้ใช้งาน 3. เพื่อลดเวลาการเข้าไปเปิดปิดไฟในฟาร์ม 4. เพื่อควบคุมอุณหภูมิในฟาร์ม 5. เพื่อควบคุมปริมาณอาหาร 6. เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
อุปกรณ์ในการดำเนินงาน สายไฟ กิ๊บ ฐานไฟ หลอดไฟ รีเลย์ บอร์ดคิดไบรท์ สายจัมเปอร์ พัดลมระบายอากาศ ฐานเต้ารับไฟ เซอร์โวมอเตอร์ แผ่นอะคริลิก กระดาน น็อต เหล็กฉาก 90 องศา กาวร้อน สีสเปรย์ ราคารวมทั้งหมด 1,230 บาท
ระบบอูบมุงสมาร์ทฟาร์มก็จะมี 3 ระบบคือ ระบบเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์ ระบบพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ ระบบให้อาหารอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์ สามารถสั่งการได้ 2 รูปแบบคือ แบบแมนนวลและแบบออนไลน์ แบบแมนนวลสามารถสั่งที่ตัวบอร์ดได้เลย ปุ่ม 1จะสั่งให้หลอดไฟเปิด ปุ่ม 2จะสั่งให้หลอดไฟปิด แบบออนไลน์ สามารถสั่งผ่านโทรศัพท์ได้ ในโทรศัพท์จะแสดงมาตรวัดแสงและมาตรวัดอุณหภูมิ และกราฟแสงและกราฟอุณหภูมิ มาตรวัดแสงจะบ่งบอกถึงค่าของแสงว่าตอนนี้มืดหรือสว่าง มาตรวัดอุณหภูมิจะบ่งบอกถึงค่าอุณหภูมิว่าตอนนี้ร้อนหรือเย็น ปุ่ม 1ใช้เปิดไฟ ปุ่ม 2ใช้ปิดไฟ ข้อดีของระบบเปิดปิดไฟผ่านโทรศัพท์คือ ลดเวลาการเข้าไปเปิดปิดไฟในฟาร์ม
ตัวนี้คือพัดลมระบายอากาศ 2 ระบบ ระบบ USB และระบบไฟบ้าน ถ้าอากาศเย็นพัดลมจะปิด ถ้าอากาศร้อนพัดลมจะเปิด เพื่อทำไม่ให้ไก่และหมูร้อนจนเกินไป หลักการทำงานของพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ 2 ระบบ ถ้าอุณหภูมิน้อยกว่า 33 องศา บอร์ดคิดไบรท์จะส่งข้อมูลผ่านสาย Output 2 ให้กับรีเลย์ รีเลย์จะสั่งให้เต้ารับปิดและพัดลมปิด ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 33 องศา บอร์ดคิดไบรท์จะส่งข้อมูลผ่านสาย Output 2 ให้กับรีเลย์ รีเลย์จะสั่งให้เต้ารับเปิดและพัดลมเปิด ข้อดี เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้คงที่ เราไม่ต้องเข้าไปเปิดปิดพัดลมเอง
ระบบให้อาหารอัตโนมัติ ระบบให้อาหารอัตโนมัติจะให้2ครั้งต่อวัน คือตอนเช้ากับตอนเย็น หลักการทำงานของระบบให้อาหารอัตโนมัติ บอร์ดคิดไว้จะส่งข้อมูลให้เซอร์โวมอเตอร์ผ่านสายที่ 18 ให้หมุนไปที่ 110 องศาเพื่อปิดรูให้อาหาร ถ้า 8 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที บอร์ดคิดไว้จะส่งข้อมูลให้เซอร์โวมอเตอร์ผ่านสายที่ 18 ให้หมุนไปที่ 90 องศาเพื่อเปิดให้อาหารเป็นเวลา 10 วินาที ถ้า 16 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที บอร์ดคิดไว้จะส่งข้อมูลให้เซอร์โวมอเตอร์ผ่านสายที่ 18 ให้หมุนไปที่ 90 องศา เพื่อเปิดให้อาหารเป็นเวลา 10 วินาที ข้อดีของระบบให้อาหารอัตโนมัติ เราสามารถควบคุมปริมาณอาหารได้ ไม่ต้องเข้าไปให้อาหารเอง จะช่วยให้เราลดแรงและมีเวลาเพิ่มขึ้น
โค้ดของอูบมุงสมาร์ทฟาร์มจะแบ่งออกเป็น 3 โค้ดคือ ส่งค่าไปยังโทรศัพท์และเปิดปิดไฟ 2. เปิดปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ 3. ให้อาหารอัตโนมัติ โค้ดที่ 1 ส่งค่าไปยังโทรศัพท์และเปิดปิดไฟ บรรทัดที่ 1 จะให้แสดงค่าของอุณหภูมิไปยังหน้าจอ LED ต่อมา เมื่อกดปุ่ม 1 หลอดไฟจะเปิด เมื่อกดปุ่ม 2 หลอดไฟจะปิด ต่อไปด้านล่างจะแสดงมาตรวัดและกราฟ มาตรวัดแสงและมาตรวัดอุณหภูมิ และกราฟแสงและกราฟอุณหภูมิ ระบบพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ ถ้าหัววัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิได้น้อยกว่า 33 องศา พัดลมจะปิด ถ้าหัววัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิได้มากกว่า 33 องศา พัดลมจะเปิด ระบบที่ 3 ระบบให้อาหารอัตโนมัติ เราจะตั้งหัวเซอร์โวมอเตอร์หมุนไปที่ 110 องศา เพื่อปิดรูให้อาหาร ถ้า 8 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที หัวเซอร์โวมอเตอร์จะหมุนไปที่ 90 องศา เพื่อเปิดรูให้อาหารเป็นเวลา 10 วินาที ถ้า 16 นาฬิกา 0 นาที 0 วินาที หัวเซอร์โวมอเตอร์จะหมุนไปที่ 90 องศา เป็นเวลา 10 วินาที